ปรอทวัดไข้มีความสำคัญยังไงกับการเลี้ยงแพะ คลิปนี้มีคำตอบ สำหรับคลิปนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง วิธีสังเกตและการตรวจสอบว่าแพะเป็นไข้ ซึ่งบางท่านอาจจะบอกว่า ใช้มือจับหูจับขา อันนั้นก็แล้วแต่ประสบการณ์หรือความชำนาญของแต่ละท่านนะครับ แต่ทางวรเดชฟาร์มของเราเนี่ย เราจะใช้ปรอทในการวัดค่า ซึ่งค่าที่ได้จากการวัดโดยใช้ปรอทเนี่ยถือว่าเป็นค่าที่ชัดเจนมากที่สุด ต่อไปจะมาทำความรู้จักปรอทและวิธีการวัดไข้ด้วยปรอทครับ ซึ่งปรอทวัดไข้มีด้วยกันหลายประเภทนะครับ มีทั้งแบบแก้ว แบบดิจิตอลและแบบอินฟราเรด แต่สำหรับการวัดไข้ของแพะทางวรเดชฟาร์มเราจะเลือกใช้แบบดิจิตอลครับ เป็นลักษณะอย่างนี้ เนี่ยครับ เป็นลักษณะแบบนี้ ซึ่งข้อดีของแบบดิจิตอลก็คือใช้งานง่าย ทั้งยังอ่านค่าได้ง่าย เนื่องจาก บอกตัวเลขได้อย่างชัดเจนบนทางหน้าจอ แต่ข้อเสียก็คือราคาค่อนข้างที่จะแพงครับ แต่ก็ไม่ถือว่าแพงมากจนเกินไปครับ สามารถหาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไป ใดไม่อยากออกไปนอกบ้าน ผมก็จะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างคลิปนี้ครับ ซึ่งท่านสามารถเลือกซื้อได้ครับ ต่อไปจะเป็นขั้นตอนการสาธิตวัดไข้ในแพะนะครับ ขั้นต้นทำความสะอาดปรอทก่อนนะครับ โดยใช้แอลกอฮอล์เช็ด ใช้มือข้างไม่ถนัด จับยกหางแพะขึ้น แล้วมือข้างที่ถนัด ให้ค่อยๆดันปลายปรอทเข้าไปในรูก้นลึกประมาณหนึ่งนิ้วครับ ประมาณนี้นะครับ จากนั้นดันปรอทให้สัมผัสกับผนังผิวลำไส้โดยตรง เพราะถ้าไม่ได้สัมผัสกับผนังลำไส้ก็เท่ากับเราวัดอุณหภูมิของขี้แพะนะครับ ดันดันประมาณนี้ครับ เห็นไหมครับ สี่ก็ค่อยระวังให้แพะอยู่นิ่งๆนะครับ รอจนกว่า เก้าสิบ วินาที หรือมีเสียงดัง ของปรอท หลังจากนั้นเราก็จะมาอ่านค่าครับ พอเสร็จแล้วเราจะเราจะอ่านค่านะครับ ถ้าสมมติว่าอุณหภูมิ ปกติของแพะเนี่ย อุณหภูมิแพะอยู่ที่ สามสิบเจ็ดถึงสามสิบแปด องศา ถือว่าปกติครับ แต่ถ้าหากเกินกว่านั้น แสดงว่าแพะเป็นไข้ ขออนุญาตปล่อยพรีเซนเตอร์เราก่อนนะครับ พอเสร็จแล้วเราก็จะทำความสะอาดเหมือนเดิมนะครับ ใช้ สำลีแอลกอฮอล์เช็ด แล้วก็เก็บเข้า กล่อง ให้เรียบร้อย ต่อไปจะพูดถึงแนวทางการรักษาหากพบว่ามีไข้ โดยเฉพาะไข้สูง สี่สิบ องศาขึ้นไปเนี่ย ให้ทำการเช็ดตัว โดยใช้ผ้าชุบน้ำบิดหมาดๆเช็ดย้อนขน ให้เช็ดจนกว่าอุณหภูมิจะลดลงนะครับ จึงค่อยให้ยาลดไข้ตามอัตราส่วนตามฉลากของยาที่กำหนดไว้ ซึ่งทางวรเดชฟาร์มของเราเนี่ยจะเลือกใช้ตัวยาพวกบูตาซิล เป็นหลักสำหรับ ลดไข้ สาเหตุที่ต้องเช็ดตัว เพื่อให้ไข้ลด ก็คือถ้าหากเราใช้ยาขณะที่แพะมีไข้สูง อาจทำให้แพะ น็อก ซึ่งก่อให้เกิดการสูญเสียได้ครับ แต่ถ้าหากแพะ มีไข้ต่ำๆ เช่นอุณหภูมิประมาณ สามสิบเก้า องศากว่าๆนะครับ เราก็สามารถ ใช้ยาได้เลย แต่ในกรณีแพะ เล็กหรือแพะแรกเกิด อายุประมาณไม่ไม่ถึงเดือนเนี่ย ทางวรเดชฟาร์มเราจะเลือกใช้ วิธีเช็ดตัวครับ ซึ่งจากประสบการณ์ที่เลี้ยงมา เราเราจะทำอย่างนี้ แต่ว่าก็ก็ถือว่าได้ผลในระดับหนึ่งครับ แต่แต่ก่อนอื่นเราต้องออกตัวก่อนว่าเราเราไม่ใช่สัตวแพทย์หรือผู้เชี่ยวชาญนะครับ เรามาพูดเราจะพูด จากประสบการณ์ที่เรา ปฏิบัติมาจริงๆ สำหรับ คลิปนี้ ท่านใดดูแล้วมีข้อเสนอแนะหรือติชมยังไงก็รบกวนคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ เช่นเคยครับ หากดูคลิปแล้วชอบหรือคิดว่าเป็นประโยชน์ ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องเราด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณครับสำหรับการรับชม สวัสดีครับ